สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ อย่ารอช้าคันนี้บอกเลยครับ ลงปุ๊บติดจองแน่นอนครับ กับ CR-V สองจุดสี่ EL Minor Change สวยๆ ราคาโดนใจครับเพื่อนๆ ในตลาดขายกันอยู่ สี่แสนกลางถึง สี่แสนปลายเพื่อนๆ วันนี้สีขาวไม่เคยติดแก๊ส เครื่องยนต์เดิมๆล้วนๆ ชุดสเกิร์ตแต่งจากโรงงาน มีด้วยนะครับผมคันนี้ที่สุดในตลาดออนไลน์แล้วนะครับ ออปชั่นล้นๆ Push Start มีให้ Navigator มาพร้อมเลยนะครับ ตัว EL เนี่ยถือว่าสุดจัด ใครสนใจเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเบาๆ สบายๆ ซื้อสดไม่มี VAT นะฮะ ไม่มีค่าโอนใดๆทั้งสิ้น ราคานี้เน้นๆ บัตรประชาชนใบเดียว ขับขี่กลับบ้าน รถจอดอยู่รามอินทราผมแนะนำจองเท่านั้นครับ ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทแบบนี้ไม่มี จองผ่านร้าน สามพัน บาทได้คิวแรกขับคันนี้กลับบ้านครับ จองผ่านร้าน สามพัน บาทเท่านั้น ใครสนใจด่วนเลยนะครับ คันนี้ที่สุดของที่สุด ราคาไม่มีอีกแล้ว ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ได้ตัว สองจุดสี่ อี แอล ด่วนๆเลย